กระทงรักโลกต่อจากคุณอันดาก็คือเป็นวัสดุที่รักธรรมชาติแถมรับประทานได้ด้วย อยู่ที่บ้านวังส้มซ่าจังหวัดพิษณุโลกครับ จะเป็นเช่นไรไปติดตามพร้อมๆกันครับ ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านวังส้มซ่านะครับเขาคิดแคมเปญขึ้นมาเรื่องเสน่ห์กินริมน้ำฟันฟินฟู้ดอยู่ที่ตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ กิจกรรมลอยกระทงจะจัดขึ้นหลังจากที่มีการผ่อนปลนของโควิด สิบเก้า ผ่อนคลายลงแล้ว กิจกรรมต่างๆจึงดำเนินไปได้นั่นเองแหละครับ
ค่ะที่บ้านวังส้มซ่ากลุ่มชาวบ้านได้รวมตัวกันนะคะทำกระทงที่เป็นวัสดุจากธรรมชาติ โดยกระทงที่ทำนะคะนอกจากนอกจากจะทำจากต้นกล้วยแล้ว ยังนำกระหล่ำปลีซึ่งเป็นผักที่ชาวบ้านวังส้มซ่านิยมปลูกกันในช่วงฤดูหนาวนำมาประดิษฐ์เป็นกลีบกระทงรักโลก รักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
แหม่น่าเอากระทงไปผัดกะเพราหรือว่าผัดน้ำมันหอยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่า กะหล่ำปลีที่ชุมชนบ้านวังส้มซ่าปลอดสารพิษเป็นออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเคยไปชิมและหวานมากนะครับ แต่ปีนี้เองจะจัดงานลอยกระทงเสน่ห์กินริมน่านฟันฟินฟู้ดชุมชนบ้านวังส้มซ่าระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด พฤศจิกายนนี้ โดยททท.ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนบ้านวังส้มซ่าครับ ก็เลยอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่อ่าไม่รู้จะลอยกระทงที่ไหนที่นี่ยินดีต้อนรับแล้วก็มีกระทงรักโลกให้ได้ดูด้วย
ค่ะ
แล้วจะบอกว่าเอ้าลอยกระทงแล้วอยากจะกินจังเลย ก็จะมี เมนูให้ชิมด้วย อย่างเช่นกะหล่ำไข่ตุ๋นลาวากะหล่ำไข่ตุ๋นให้ชาวบ้านเนี่ยได้มาจำหน่ายด้วย ในงานก็จะมีอีกหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้า ดี ไอ วาย การทำม้าห่อ อันนี้เราเคยคุยกันไปแล้วนะคืออะไรนะครับการทำกระทง
ใช่ค่ะ
สินค้าที่ระลึกต่างๆ ก็สามารถไปเที่ยวกันได้ที่ชุมชนบ้านวังส้มซ่านะครับ อยู่ที่ท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก